สวัสดีจ้า มาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในเพจแหนแดงอุดรเนาะจ้ามื้อนี้สิพามาเก็บแหนแดงนะคะ ไปให้หอยเชอรี่ เป็ดไก่นะคะอ่าวันนี้จะมามาดูเนาะแล้วก็พามาชมนะจ้าว่าอ่าแปลงแหนแดงของเบนเป็นจังไดเนาะจ้าทุกคนอ่ามาพบกันนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องนะ นี่ แหนแดงสวยๆเลยนะจ๊ะทุกคน อันนี้ของแท้นะจ๊ะไม่ใช่ของปลอมนะ ของแท้เลยนะคะ ทุกคนนี่แหนแดงงามๆ เบิงเบิงทุกคนสวยไหมคะ นี่งามๆนะ นี่ เบิงรากเพิ่นค่ะรากเพิ่นสมบูรณ์มากเลยนะคะ นี่ค่ะ ยาวๆเลยเนาะ นี่ราก รากสมบูรณ์นะจ๊ะ รากยาวมากนะจ๊ะ นี่นะคะอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ สวยๆนะ นี่งามๆเลย นี่สวยๆเลยนะจ๊ะแหนแดงดอกใหญ่ๆเลยเนาะจ๊ะเนาะ นี่สายพันธุ์กรมวิชาการเกษตรนะคะอะโซล่าไมโครฟิลล่านะจ๊ะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเก็บเก็บแล้วนะจ๊ะหอยเชอรี่เป็ดไก่มากหลายนะคะ กะบ่ได้ให้แต่แหนแดงนะคะเป็นก็สิไปสำหรับให้เป็ดให้ไก่นะคะเป็นก็จะไปคลุกกับหัวอาหารนะคะ หัวอาหารเป็ดไก่ถ้ามีห้ำหรือว่ามีข้าวปลายก็คลุกกันนะคะ แล้วก็ให้เพิ่นไปนะคะบ่ได้ให้เฉพาะแหนแดงนะคะ เป็นเหมือนก็เป็นอาหารหลักอาหารรองนะคะ อาหารเสริมเนาะ ผสมกันไปเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ คือกันกับพืชนะคะ พืชก็ต้องการอาหารหลักอาหารเสริมอาหารรองธาตุจุลธาตุอะไรหลาย ๆ อย่างสัตว์คือกันนะคะ แล้วก็มนุษย์คือกันเนาะ นี่นะคะ เป็นอาหารเสริมตัวหนึ่งนะคะ นี่ โอเคค่ะ วันนี้เบนไปแล้วผู้ใดสนใจก็สามารถทักมาในเพจได้นะคะ หรืออยากเข้าชมสวนก็สามารถทักมาได้นะคะ สวนเปิดแปดโมงถึงสิบโมงนะคะ ทุกคน สามารถเข้ามาเบิ่งตัวอย่างได้นะคะ ว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้าเบนอาจจะบ่ได้ปลูกแบบ อิหยังก็แปลงใหญ่ๆเป็นบ่อคือเพิ่นนะคะ เพราะว่าเบนใช้ผลประโยชน์จากอ่าสิ่งที่เบนมีอยู่แล้วนะคะบ่ได้ถิ่มนะคะ เอามาใส่นะคะเมื่อก่อนปลูกผักไฮโดรอินบล็อกนะจ๊ะ เหลือกล่องก็เลยความคิดก็เลยว่ามันขังน้ำอยู่แล้วเอาลองเลี้ยงเบิ่งก็ประสบความสำเร็จนะจ๊ะเฮาก็บ่ได้ถิ่มสิ่งที่เฮามีนะคะแล้วก็บ่ได้ลงทุนเพิ่มนะคะเฮาแค่ลงทุนในการแค่ซื้อพันธุ์เพิ่นมาแล้วก็มาเลี้ยงนะคะ แล้วก็เติมน้ำนะคะน้ำก็บ่ได้เติมดูนะคะด้านหน้าร้อนก็ประมาณ สองสามมื้อเบนจะเติมเทื่อนึงนะคะ แล้วช่วงนี้หน้าฝนเนาะฝนมันก็ตกแล้วก็เบนก็ใช้สแลม อ่าพรางแสงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะจ้ะ ก็บ่ได้ว่ากลางแจ้งมากนะคะ โอเคนะคะทุกคนอ่าวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้เพจแหนแดงอุดรด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ